มีความเดือดร้อนของชาวบ้านเจ้าของสวนเนี่ยเขาปลูกอ้อยมะพร้าวหน่อไผ่หวานไว้เกือบจะเก็บขายได้อยู่แล้วเชียวปรากฏพังไปหมดเสียหายเพราะไปเจอโขลงช้างป่าค่ะ นี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่นะคะเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเนี่ยกับปฏิบัติการที่จะไล่โขลงช้างป่าคือมาอย่างน้อยๆเนี่ย8 ตัวนำโดย เจ้าพลายพงทอง
โอ้
พาสมุนมาพลายพงทองพาสมุนเดินข้ามภูเขาหลายกิโลเลยนะคะจากพื้นที่ตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดแล้วก็หากินมาเรื่อยๆเข้ามายังเขตชุมชนบ้านหนองมาดตำบลช้างทูลแล้วเนี่ยด่าหน้าเข้าไปกินอ้อยมะพร้าวหน่อไผ่หวานที่ชาวบ้านเขาปลูกเอาไว้เสียหายหมดเจ้าหน้าที่กว่า 20 นายก็ช่วยกันเพื่อจะผลักดันช้างป่าโขลงนี้แต่มันก็ใช้เวลานานหลายชั่วโมงจนกระทั่งเนี่ยดึกอะค่ะสุดท้ายพลายพงทองผู้นำโขลงถึงได้พาสมุนเดินออกจากชุมชนไปเนี่ยมาดักรอกันเนี่ยมืดตื้ออย่างเงี้ยนะคะ
นายวิวัฒน์เล็กวงหัวหน้าชุดเคลื่อนที่เร็วเฝ้าระวังช้างป่าอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วบอกตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ยต้องจัดเจ้าหน้าที่ไปคอยเฝ้ายามระวังกันถึงแม้ว่ามันจะออกจากชุมชนไปแล้วแต่ก็เหมือนกับจะวนเวียนมาใกล้ถนนเหลือเกินแจ้งเตือนชาวบ้านที่ต้องเดินทางผ่านไปผ่านมารวมถึงที่ต้องออกไปกรีดยางพารากันระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับ
ฝากบอกชาวบ้านนะครับที่ว่าใช้เส้นทางสัญจรเส้นของต้นไทรนะครับต้นไทรศาลาหมู่ 4บ้านหนองมาดครับให้ระวังครับเพราะช่วงนี้ยังหากินอยู่ในเขตป่าไผ่หวานอยู่ครับ
ห่างจากถนน ประชาชนสัญจรเยอะนะ
ก็ถ้าเกิดช่วงหากินก็หัวค่ำช่วงหัวค่ำช่วงกลางคืนเนี่ยครับก็จะห่างจากถนนก็ไม่มากครับไม่มากถึงแค่30 เมตร50 เมตรโดยประมาณเนี่ยครับ
พืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านที่เสียหายไปนะคะเดี๋ยวรอแจ้งย่อตามความจริงเพื่อจะนำไปสู่การช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาตามขั้นตอนค่ะ
มันเป็นปัญหาจริงๆนะคะแล้วก็ตัวชาวบ้านเองในพื้นที่เนี่ยก็บอกว่าบางคนเนี่ยโอ้โหอาทิตย์หนึ่งนี่เจอบ่อยมากบุกเข้ามาแบบนี้
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ